ก็สวัสดีนะครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับเนื้อหาของวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องมาจาก คลิปวิดีโอการสอน ของ รอบที่แล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะครับของเศษส่วนนะครับ ทำไมต้องมี เรื่องซ้ำๆแบบนี้เกิดขึ้นนะเหตุผลก็เพราะว่านะครับการที่จะต้องซ้ำเรื่อง เรื่องของการทบทวนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนเนี่ยก็เพราะว่า เพื่อสร้างความชำนาญนะครับ ความแม่นยำให้กับ ตัวนักเรียนเองนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนอยู่นะโจทย์ปัญหาเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวการแก้ สมการเลขปกตินะครับก็คือไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกับการแก้ประโยคสัญลักษณ์ทั่วไปนะมันต้องมีการตีความมีการวิเคราะห์นะครับเพื่อ เพื่อให้เราเนี่ยหาวิธีการคิดนะครับแล้วก็สรุปฟันธงลงไปว่าเราใช้วิธีการบวกหรือลบกับโจทย์ที่เราเจอนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ PowerPoint นะครับดีๆจาก โรงเรียนวังไกลกังวลนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนแม่ข่ายของเรานะครับ ในงานนี้นะครับในช่วงปิดเพื่อ หลีกเลี่ยงโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับครูก็ขออนุญาตใช้ สิ่งที่มีอยู่นี้นะครับมา พัฒนาเพื่อให้ มานำเสนอมาพัฒนาเพื่อให้นักเรียนของครูเนี่ยมีความสามารถในการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ไปต่อกันเลยครับ มาถึงนะครับก็จะพูดถึงโจทย์เป็นตัวอย่างโจทย์เลยให้นักเรียนดูที่โจทย์นะครับตัวอย่างโจทย์เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยช่วยวิเคราะห์ได้นะครับว่า มันมีเนื้อหาที่มาที่ไปยังไงนะมันมีขั้นตอนของการคิดวิเคราะห์ยังไงว่าถ้าเราเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้เราจะจะมีวิธีคิดหรือว่าวิธีการแก้ปัญหายังไงดูนะครับ ท่อน้ำประปาท่อนที่หนึ่งยาวสาม เศษสองส่วนสามเมตรท่อนที่สองยาวสองเศษสี่ส่วนห้าเมตรนำมาวางต่อกันจะได้ท่อน้ำยาวกี่เมตรแสดงว่าเขาพูดถึงอะไรครับ ท่อน้ำตอนนี้มีกี่ท่อนครับ สองท่อนใช่ไหมครับแน่นอนครับสองท่อนท่อนที่หนึ่งยาวเท่านี้นะครับยาวเท่านี้ ส่วนท่อนที่สองยาวเท่านี้นะครับ แล้วเขาก็ให้เงื่อนไขมาว่า ให้สถานการณ์มาว่านะครับ นำสองท่อนเนี่ยมาวางเรียงต่อกันจะได้ยาวทั้งหมดกี่เมตรอันนี้ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับวิธีอะไรแน่นอนครับ วิธีบวกครับผมนะครับข้อนี้จะเป็นวิธีบวกทันทีนะครับดังนั้นเราก็นำ ตัวเลขนะครับเศษส่วนทั้งสองตัวซึ่งอยู่ในรูปของจำนวนคละตอนนี้นะครับมา จัดให้อยู่ในรูปของมาเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์เพื่อให้มันสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับสามารถที่จะเป็นตัวไกด์ไลน์ให้เรา นำไปไอ้ นะครับเขียนต่อ ในแสดงเพื่อแสดงวิธีการแก้ปัญหาต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการวางนะครับให้ดูนะครับก็คือว่าท่อน้ำประปาท่อที่หนึ่งยาวสามเนี่ยคือตัวนี้ท่อที่หนึ่งแล้วก็จับวางกันกับท่อที่สองนะครับรวมกันแบบนี้ แล้วเราก็จะรวมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนกระทั่งถึงจุดสิ้นสุดก็คือเป็นการใช้วิธีการบวกระหว่างสีฟ้าท่อนที่หนึ่งกับสีม่วงท่อนท่อนที่สองนะครับ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะครับ <coughs> พอมาอยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้แล้ว มันก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับ เราก็ใช้ความรู้หรือว่าหลักการเดิมของการแก้ปัญหา วิธีการบวกกับการลบเศษส่วนหรือจำนวนคละนะครับ ก็คือเป็นยังไงครับ ถ้าเขียนในรูปของจำนวนคละก็จัดการเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรครับ เป็นเศษเกินเสียก่อนนะครับ ทั้งคู่เปลี่ยนเป็นเศษเกินโดยการอะไรครับสามไปคูณกับสามบวกด้วยสอง สาม สามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดส่วนสามบวกด้วยห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดส่วนสามบวกด้วยสิบสี่ส่วนห้านะครับ เศษสิบสี่ส่วนห้าตามนี้เลยนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับ ได้โจทย์มาเป็นแบบนี้ แต่เวลาเราแสดงวิธีทำนะครับ เห็นไหมครับ วิธีทำให้ขีดเส้นใต้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ทีละขั้นตอนนะครับ บอกให้รู้ว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะท่อน้ำประปาท่อที่หนึ่งยาว เมตร เว้นนะครับ ท่อนที่สองยาว เมตร เว้นนะครับนำมาวางต่อกันได้ท่อยาวนะครับคำว่ามาวางต่อกันได้ท่อยาวก็คือเป็นการดำเนินการในโจทย์นั่นเองนะครับ ก็คือเอาตัวเลขที่ให้มาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยมาบวกรวมกัน ซึ่งเราจะจัดการดำเนินการนะครับในโจทย์นี้เพื่อแก้ปัญหาต่อไปนะครับอันนี้ก็ได้ตัวเลขตัวนี้นะครับเป็นไงครับในขั้นตอนต่อไปก็คือการหาคอรนอของมันนั่นเองนะครับคอรนอของตัวส่วนคือสามกับห้าพิจารณาดูนะครับว่าสามกับห้าเนี่ยครูถามก่อนเลยว่าสามกับห้าเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วหรือยังนะครับ พอโดนคำถามอย่างนี้เมื่อไหร่นักเรียนก็จะต้องถามตัวเองกลับไปว่าไอ้จำนวนเฉพาะเนี่ยมันหมายถึงอะไรต้องรู้ความหมายหรือว่าคำนิยามของมันก่อนใช่ไหมครับจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่มีตัวใดไม่มีตัวเลขตัวใดนะครับหารมาได้ลงตัวยกเว้นตัวมันเองและก็หนึ่งมาดูที่สาม สามมีอะไรหารได้ลงตัวไหมครับยกเว้นนอกจากหนึ่งกับสามแล้วมีอะไรหารไม่ลงตัวไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะแน่นอนห้ามีไหมครับที่มากกว่าหนึ่งกับห้าเนี่ยมีไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นสามกับห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็ไม่ไปตั้งหารอะไรอีกแล้วนะครับทีนี้ก็จัดการคูณสลับได้เลยนะครับคำว่าคูณสลับก็คือเอาสามไปคูณห้านะครับแล้วก็สิบเอ็ดไปคูณห้า พูดง่ายก็คือสามคูณห้ามันก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสิบห้าคอรนอของทั้งสามแล้วก็ห้าคือสิบห้านะครับเขาก็จัดการคูณสลับแบบนี้นะครับ เอาสิบเอ็ดไปคูณห้า ห้ามาจากไหนนี่ไงครับตัวนี้ครับ นะครับตัวส่วนของอีกตัวหนึ่ง สามคูณห้าเสร็จตัวเศษด้านมันก็ต้องคูณด้วย ส่วนสามไปไหนก็คือสามตัวฝั่งนี้ไงครับเราแค่คูณสลับเฉยๆนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น จำนวนเฉพาะทั้งคู่นะครับสามารถคูณสลับได้เลยโดยที่ไม่ต้องตั้งหารนะครับเอาห้าไปคูณกับสามนะครับสิบสี่ไปคูณกับสามนะครับ ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับห้าสิบห้าส่วนด้วยสิบห้า บวกด้วย สี่สิบสองส่วนด้วยสิบห้านะครับ เท่ากันหรือยังครับตัวส่วน เมื่อเท่ากันแล้วนะครับสามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ก็ดำเนินการเฉพาะเอาตัวที่เป็นตัวเศษคือห้าสิบห้าบวกด้วยตัวเศษอีกฝั่งหนึ่งก็คือสี่สิบสองนะครับ ก็จะได้เท่ากับเก้าสิบเจ็ดส่วนสิบห้านะครับ ถ้าดูอย่างนี้เก้าสิบเจ็ดส่วนห้าตอบได้เลยไหมครับยังครับยังต้องทำยังไงครับมันเป็นเศษเกินอยู่ต้องตอบให้อยู่รูปอย่างง่ายรูปอย่างง่ายของเศษเกินก็คือ จำนวนคละนั่นเองนะครับโดยการถามตัวเองว่าสิบห้าไปคูณอะไรได้กับ ได้เท่ากับเก้าสิบเจ็ดมันไม่มีหรอกครับมันมีใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงห้ามเกินนะครับพูดง่ายก็คือสิบห้าไปคูณกับหกนะครับได้เท่ากับ เก้าสิบ สิบห้านะครับ ได้เท่ากับเก้าสิบนะครับ ยังเศษอยู่อีกเจ็ดนะครับก็เอาเจ็ดมาวางไว้ตรงนี้นะครับก็คือสิบห้าไปคูณกับหกได้เก้าสิบบวกเจ็ดเป็นเก้าสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่า ตอบนะครับท่อน้ำ ทั้งสองท่อเนี่ยเมื่อวางเรียงต่อกันจะมีความยาว หกเศษเจ็ดส่วนสิบห้าเมตรตอบได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะครับเนื่องจากสามเศษสองส่วนสามอยู่ระหว่างสามและสี่ งงไหมครับสามและสี่ ก็ถ้าเราลากมาก็คือมันมันได้สามอยู่แล้วนะครับแต่มันก้ำกึ่งจะไปทางสี่อยู่ แต่มันก็ยังไม่ถึงสี่ใช่ไหมครับนี่มันคือสามแล้วนะครับ แต่มากกว่าสามไปอีกสองส่วนสามใช่ไหมครับแสดงว่ามันก็เกือบเกือบจะเท่ากับสี่อยู่แล้ว ส่วนสองนะครับอยู่ระหว่างสองกับสามใช่ไหมครับเพราะว่าสี่ส่วนห้าเนี่ย มันคือส่วนที่เกินจากสองมาใช่ไหมครับ อ่าลองมารวมกันนะครับลองรวมเล่นๆนะก็คืออ่ะสามบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับห้า ใช่ไหมครับและมีเศษอีกด้วยใช่ไหมครับ อ่ะมีเศษอีกนะครับ มีเศษอีกนิดๆนะ ทีนี้ เศษนิดๆมันก็น่าจะกลายเป็นหก คำตอบที่ได้เมื่อกี้เราตอบหก เห็นไหมครับ แสดงว่าคำตอบที่เราตอบเนี่ยสมเหตุสมผลไหมครับ สมเหตุสมผลนะครับ ไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรเลยไม่เกินความเป็นจริง หรือไม่ไม่ ไม่เหนือจากความเป็นจริงไปเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลพอสมควรนะครับ ตอบได้เลยครับ มาดูตัวอย่างต่อไปครับ วันแรกเพชรใช้เวลาเดินทางมาโรงเรียนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกชั่วโมง ซึ่งวันที่สองใช้เวลาเดินทางน้อยกว่าวันแรก หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมงนะครับ วันที่สองเพชรใช้เวลาเดินทางมาเท่าไหร่ นะครับโรงเรียนกี่ชั่วโมงนะครับ มาลากเส้นก่อน เพื่อความชัดเจนนะครับ ถ้าดูอย่างนี้จะงงนะครับพูดง่ายๆคือวันแรกใช้เวลามาก แต่วันที่สองใช้เวลาน้อย แต่สิ่งที่เขาต้องการจะรู้ก็คือ วันที่สองใช้เวลาเท่าไหร่ฉันอยากรู้นะครับ อะไรแบบนี้นะ มาดูเส้นนะครับ ก็จะลากเส้นอย่างนี้นะวันแรกเท่านี้ วันที่สองเท่านี้ อันนี้คือเส้นสมมุตินะครับ ขีดเส้นสมมุติขึ้นมานะครับ สาเหตุที่สีม่วงเนี่ยของวันที่สองเนี่ยมันไม่ได้คาบเกี่ยวไปถึงเท่าๆกันกับตรงนี้ เพราะเวลาที่มันใช้ไปยังครับ น้อยกว่าวันแรกใช่ไหมครับ เขาก็เลยอยากรู้ว่าไอ้วันที่วันแรกเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยคือเครื่องหมาย question mark อยู่ตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ วันแรกก็คือ โจทย์ก็คืออะไรครับ เราก็จะต้องเจออะไรครับ ตรงนี้เอาตัวนี้ตั้งแน่นอนใช่ไหมครับทำยังไง แล้วก็ลบด้วย เนี่ยส่วนนี้ออกไปนะครับ เราจะทราบว่าตรงนี้มันคือเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนสี่ ใช่ไหมครับของวันที่สอง เพราะว่าเขาใช้เวลาน้อยกว่าวันแรกอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่ไอ้น้อยกว่านะครับคำว่าน้อยกว่าเนี่ย น้อยกว่าอยู่เท่านี้นะครับ แต่ถ้าอยากจะรู้จริงๆว่ามันมันใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาตัวนี้ตั้งแล้วไปลบส่วนที่มันน้อยกว่าออกใช่ไหมครับ เราก็จะทราบว่าเวลาที่เขาใช้เดินทางในวันที่สองเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เอา เวลาทั้งหมดของวันที่หนึ่งตั้งลบด้วยเวลาที่น้อยกว่าของวันที่สอง ออกไปนะครับ ก็จะเหลือเวลาที่ใช้เดินทางจริงๆของวันที่สอง นะครับ ถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าเจออย่างนี้แล้วเป็นไงครับ จัดการให้อยู่รูปของเศษเกินให้เรียบร้อยก่อนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับหกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็มาหาคอรนอของหกและสี่โดยการตั้งหารแล้วนำจำนวนเฉพาะไปหารมาทั้งคู่นะครับ จำนวนเฉพาะตัวแรกที่จะหารหกกับสี่ได้ก็คือ มันเป็นคู่ทั้งคู่นะครับ เป็นเลขคู่ทั้งคู่ก็สองนั่นแหละนะครับสองเท่าไหร่ได้สามสองเท่าไหร่ได้หก สองสามเป็นหก สองสองเป็นสี่ก็จะได้ตัวเลขสอง สามและสองซึ่งสองที่นำมาหาร กับผลหารของอ่าสองหารหกนะครับได้สองได้สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แล้วสองตัวนี้ที่เกิดจากสองมานำมาหารสี่นะครับ ก็เป็นจำนวนเฉพาะเหมือนกัน ดังนั้นคอรนอก็จะจะเกิดนะครับ ผลของคอรนอก็จะเกิดมาจาก สองตัวที่ไปหารคูณด้วยผลหารของตัวนี้ก็คือสามนะครับ แล้วก็คูณด้วยสอง สอง สามเป็นหก หกไปคูณกับ สองเป็น สิบสอง โคลนอของ หกและสี่นะครับ ก็คือสิบสองนะครับ ไปดูต่อนะครับ เห็นไหมครับ โคลนอของ หกและสี่คือสิบสองนะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันยังไม่เป็น สิบสองใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราได้โคลนอสิบสองจริง แต่มันยังไม่เป็นสิบสอง เราต้องทำเป็นสิบสองก่อน หกต้องเป็นสิบสองก็ต้องเอาอะไรไปคูณครับสองตัวบนก็ต้องคูณด้วยนะครับ คูณกับเจ็ดด้วย ส่วนตัวนี้เอาอะไรไปคูณถึงจะเป็นสิบสอง เอาสามไปคูณสี่ นะครับ เป็นสิบสอง สามก็ต้องไปคูณกับหนึ่งด้านบนด้วยนะครับ เกิด ตัวเลขชุดใหม่ขึ้นมานะครับ เศษส่วนชุดใหม่ขึ้นมาก็คือสิบสี่ส่วนสิบสองนะครับ อย่างงงนะครับว่าสิบสี่ส่วนสิบสองมาจากไหน ก็คือมาจากตัวนี้เลยครับ นะครับ มาจากตัวบนนั่นแหละนะครับ เป็นตัวเลขชุดเดิมเพียงแต่ว่าเราจัดการทำให้คอรนอของทั้งคู่เนี่ยมันเท่ากันนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการลบหรือบวกต่อไปนะครับ ทีนี้ ต่อมา สามส่วนด้วยสิบสองนะครับ ก็เหมือนกันมาจากหนึ่งส่วนสี่นะครับ ทีนี้มันเท่ากันแล้วเราก็จัดการลบตัวบนได้เลย ลบเศษได้เลยนะ ก็เอาสิบสี่ไปลบกับสาม หรือสิบเอ็ดส่วนสิบสอง อันนี้สิบเอ็ดส่วนสิบสองนี่เป็นตัวเลขดูดีๆนะครับ เป็นเศษส่วนแท้นะครับ ก็คือ ตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง ใช่ไหมครับ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน แล้วก็ไม่สามารถตัดทอนให้อยู่ในรูปอย่างต่ำไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบสิบเอ็ดส่วนสิบสองชั่วโมง ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลก็ตามนี้นะครับ ความเหตุสมเหตุสมผลก็คือ ยังไงเอ่ย หนึ่ง ชั่วโมงแล้วอยู่หนึ่งอยู่ระหว่างหนึ่งกับสอง ใช่ไหมครับหนึ่งนิดๆแต่ตัวนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงซะด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ ถ้าเราเขียนเป็นตารางก็คือใช้เวลาแค่ระบายสีเป็นหนึ่งช่องยังยังเหลืออีกสามช่อง มันก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เขาบอกว่าน้อยกว่าเท่าไหร่น้อยกว่าเท่าไหร่ก็ไม่ถึงชั่วโมงแน่นอนนะครับเพราะว่า ก็มันนิดเดียวเองนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตอบเนี่ยยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับเนี่ย สิบเอ็ดส่วนสิบสองนะครับ ถ้าจะเต็มเต็มชั่วโมงก็คือตัวนี้ต้องกลายเป็นสิบสองส่วนสิบสองก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงทันทีแต่ตัวนี้ เกือบเกือบชั่วโมงแต่ยังไม่ถึงชั่วโมงวันแรกเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ หนึ่งชั่วโมงนิดๆแต่วันที่สองนี่เกือบชั่วโมงแต่ยังไม่ถึงชั่วโมง โอเคนะความสมเหตุสมผลก็ถือว่าเรา เราโอเคนะครับเราตอบถูก ดูที่ แบบฝึกหัดมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเฉยๆ แม่ใช้น้ำมันทอดปลาไปส่วนแล้วยังเหลือน้ำมันอีก หนึ่งส่วนสี่ลิตร เดิมแม่มีน้ำมันอยู่เท่าในขวดเท่าไหร่ คือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ เราลองจินตนาการดูว่าในขวดน่ะ นะครับ แม่เทแม่ไม่รู้มีน้ำมันอยู่เท่าไหร่นะ แต่เทเติมไปแล้วอักอักทอดปลาแล้วเทใส่ในกระทะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้ทอดเสร็จแล้วกลับมาดูน้ำมันในขวด อืมอ้าวเหลืออยู่แค่นี้เศษหนึ่งส่วนสี่ เมื่อกี้ฉันใช้ไปเท่าไหร่อ่ะนะครับ รู้แต่ว่าใช้ไปสองส่วนห้านะครับ แล้วเหลืออยู่หนึ่งส่วนสี่ นะครับ ก็อยากจะรู้กลับไปว่าเดิมอ่ะที่แรกเลยอ่ะแม่มีน้ำมันอยู่เท่าไหร่นะครับ คำตอบก็คือนะครับ ใช้วิธีอะไรครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับ ถึงจะรู้ว่ามันมีน้ำมันเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ต้องใช้วิธีอะไรครับ วิธีน่าจะเป็นวิธีบวกนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาน้ำมันที่ใช้ทอดไปมารวมกับส่วนที่เหลืออยู่ ก็จะได้น้ำมันเดิมที่แม่มีอยู่ใช่ไหมข้อนี้นะครับ อันนี้คิดเล่นๆนะครับ ถ้าเป็นเวลาปกติที่เราเปิดเทอมอยู่เนี่ยมาโรงเรียนปกตินะครับ ครูก็จะทำกิจกรรมนี้เป็นกลุ่มในห้องนะครับ อดุลถมดินในที่แปลงหนึ่งนะครับ ไปแล้วสองเศษห้าส่วนหกไร่ จะต้องถมอีกเท่าไหร่สองเศษห้าส่วนหกไร่อยู่ระหว่างสองกับสามใช่ไหมครับ จึงจะเต็มพื้นที่สาม เศษสามส่วนสี่ไร่ ทำยังไงเอ่ย ถมไปแล้วนะครับ ถมไปแล้วได้เท่านี้ แต่ที่จริงๆมีอยู่เท่านี้นะครับ วิธีการก็ทำยังไงครับ เราก็อยากจะรู้ว่าที่เหลือจากถมเนี่ย มันมีอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็คือต้องเอาตัวที่เป็นพื้นที่เต็มๆเนี่ยนะครับ ที่เขามีอยู่เนี่ยตั้งไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเป็นยังไง ไปลบกับตัวที่ถมไปแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเหลือพื้นที่ที่ยัง ไม่ได้ถม ใช่ไหมครับ งงไหมครับ เอาตัวนี้ตั้งแล้วลบกับส่วนนี้ออกไปนะครับ ก็จะทราบว่าที่เหลือยังไม่ได้ถมอยู่เท่าไหร่ อันนี้ลองไปคิดเล่นได้เลยนะครับ ต้องเอาไป ไปฝึกทำด้วยตัวเองตอนว่างๆก็ได้ อันนี้ไม่ใช่แบบฝึกหัด แต่ว่าให้ฝึกความสามารถตัวเองว่าถ้าถ้าเราอยู่เจอสถานการณ์แบบนี้เราจะแก้ปัญหาเองได้ไหม นะครับ ฝึกเล่นฝึกความชำนาญนะครับ ทีนี้ไปที่แบบฝึกหัดเลยครับ แบบฝึกหัดอยู่ตรงนี้นะครับ สี่ข้อนักเรียนทำเลยครับ แก้วซื้อน้ำตาล สามจุดสี่ กิโลกรัมนะซึ่งน้อยกว่าน้ำตาลทราย ห้าจุดหก กิโลกรัม แก้วซื้อน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัม โอเค นักเรียนไปลองตีโจทย์มานะครับ ลองวิเคราะห์โจทย์มาแล้วก็ อาจจะส่งมาให้ครูดูก็ได้ทางไลน์ว่า หรือถามก็ได้ว่าข้อนี้มันเป็นวิธีอะไรนะครับระหว่างบวกกับลบเนี่ย นะครับ ถ้าครูตอบได้เดี๋ยวนั้นครูก็จะตอบเลยนะครับ แต่ถ้าครูไม่พร้อมตอบ ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ ไม่สะดวกที่จะตอบก็อย่าเพิ่งว่ากันแต่ให้ ให้ลองให้ลองทำตามความสามารถของตัวเองดูก่อนนะครับโดย ดูวิดีโอนะครับประกอบด้วยนะครับ ว่าเจอสถานการณ์แบบนี้ควรจะแก้ปัญหายังไงสำหรับนะครับ เช้าวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนนะครับ เข้ามาดูแล้วก็ศึกษาหาความรู้จาก คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ นักเรียนนะครับ บางคนนะครับหรือหลาย ๆ คนที่ ที่ส่งงานสม่ำเสมอ และทำกิจกรรมตามที่รับมอบหมายไปนะส่วนคนอื่นที่ยังไม่ทำเลยนะครับ หรือยังไม่ได้เริ่มต้นเข้ามาทำเนี่ย ช่วยบอกเหตุผลนิดนึงนะครับ แล้วก็ ขอให้ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เร็วนะครับ เพราะว่าเราจะช้าแล้วก็ไม่ทันคนอื่นเขานะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรเนี่ย สามารถ สอบถามมาได้หลายช่องทางมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์หรือว่า ข้อความ Messenger หรือว่าแม้กระทั่งไลน์เองที่เธอมีการติดต่อสื่อสารกับครูอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีพบกันใหม่ใน วิชาต่อไปแล้วก็ คณิตศาสตร์ชั่วโมงหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ